ตามที่ได้สัญญากับท่านผู้ชมไว้เมื่อวานนะครับว่าวันนี้นะฮะเราจะมาดูการทำนะครับของ ทีโบนสเต็ก ซึ่งถือว่าเป็นสเต็กที่ไปที่ไหนก็ตามนะครับก็จะต้องมีคนสั่งอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ร้าน Paradise Steakhouse แห่งนี้นะครับแล้วผู้ที่จะร่วมพูดคุยกับผมทำ cooking ด้วยกันในวันนี้นะครับก็คือคุณคอดีละนะครับแล้วก็เชฟมูนิตนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำนะครับว่ามีกรรมวิธีในการทำอย่างไรบ้างนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะการทำนะทีโบนสเต็กครับเอาละครับเชฟฮะ ครับผม กอดีละเรายังไงครับ
ค่ะ เราก็ต้อง warm เตาให้ร้อนสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ
อ่าวอร์มเตาให้ร้อนครับครับ
แล้วก็เราจะใช้น้ำมันมะกอกค่ะ
อืม
ทาลงไปก่อน
น้ำมันมะกอก
ใช่ค่ะ
เราจะใช้น้ำมันพืชทั่วไป ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ทางร้านเราก็จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกเลย
อืม
จะได้ให้เนื้อนุ่มขึ้น
อ๋อครับนะมีโอกาสทำให้เนื้อนุ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นทริคนิดนึงนะครับ น้ำมันมะกอก แล้วก็จะใส่เนยลงไป
แล้วก็เนยจืดค่ะ
ครับเนยจืดนะฮะ
จะได้ไม่เสียรสชาติของเนื้อ
อืมมันมีเนยจืดกับเนยเค็มแต่ว่าเราไม่ใช้เนยเค็มนะเราใช้เนยจืดครับ
ใช่ค่ะ
ปกติทางร้านนี่ทีโบนสเต็กนี่จะสั่งกันเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
จะเยอะใช่ไหมครับทีโบนสเต็กรู้สึกว่า
ส่วนใหญ่เซตที่ขายดีก็จะเป็นเซตเนื้อค่ะ
อ่าเซตเนื้อครับครับเอาละครับตอนนี้เนื้อเนี่ยเราหมักเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
หมักกับน้ำหมักสูตรเขาเรียกเขาเรียกอะไรครีมหรือ ที่หมัก
น้ำหมัก
น้ำหมักนะครับน้ำหมักสูตรของทางร้านเอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ เราจะเห็นทีโบนถ้าเป็นทีโบนสเต็กเนี่ยมันจะมีติดกระดูกเล็กน้อยแล้วก็มีมัน
มันแทรกค่ะ
อ่ามันแทรกครับมันแทรก ชิ้นหนึ่งนี่ทานคนเดียวอิ่มเลยเนาะนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำมันลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิด
ใช่ค่ะ
ความชุ่มฉ่ำนะฮะให้เนื้อให้เนื้อให้เนื้อก็ชุ่ม
ชุ่มชื้น
เอ๊ะไฟนี่มีสูตรไหมครับว่าไฟมันต้องใช้ความร้อนสักเท่าไหร่ หรือใช้จากประสบการณ์ฮะเชฟ
จากประสบการณ์ครับ
ใช้จากประสบการณ์นะฮะแล้วมันจะมีสามระดับ
ใช่ค่ะ
มี
มีเดียม
มีเดียม
Medium ค่ะ แล้วก็ Medium Rare แล้วก็สุก
medium rare ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะสั่งแบบไหน
เออมีเดียม
ส่วนใหญ่เป็น Medium มากกว่า
มีเดียมนะฮะ ขนาดกลางๆนะฮะ
ใช่
แต่นี่จะ medium หรือ medium rare นี่เราก็ใช้สังเกตเอาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
จากประสบการณ์เหมือนกัน จริงๆนอกจากสเต็กเอ่อทีโบนสเต็กเราก็ยังมีสเต็กทั่วไปด้วยสเต็กไก่
ใช่ค่ะมีสเต็กเนื้อ Rib Ribeye ด้วยค่ะแล้วก็
อ๋อ ribeye
สเต็กไก่สเต็กปลาแซลมอน
สเต็กไก่ก็มี เพราะบางคนไม่ทานไม่ทานเนื้ออย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ปลาดอลลี่ก็มีค่ะ
ปลาดอลลี่ก็มีใช่ไหมครับหลากหลายเนาะ
แกะก็มี
อ๋อแกะก็มีใช่ไหมครับ
แล้วก็ Ribeye ออสเตรเลียก็มีค่ะ
อืม ribeye ออสเตรเลีย เหมือนกับว่าจะได้ที่แล้วนะครับฮะ ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าเราดูนะการทำของเชฟแล้วนะจากการอธิบายของน้องดูเหมือนจะไม่ยากแต่ว่าถ้าหากว่าเราทำทานที่บ้านอุปกรณ์ข้าวของนะฮะอาจจะมีไม่ครบเพราะฉะนั้นที่สำคัญนะฮะถ้าอยากทานสเต็กแบบนี้มาที่ไหนดีครับ
เรียนเชิญที่ร้าน Paradise Steakhouse เลยค่ะ
Paradise Steakhouse นะครับเนี่ยฮะก็ออกมาหน้าตาสวยสดงดงามแถมยังมีรสชาติอร่อยด้วยนะครับ วันนี้ในช่วงฮาลาลจานอร่อยนะครับเรามีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนมอบให้กับทางร้านด้วยครับ เอาละครับวันนี้ในช่วงของฮาลาลจานอร่อยนะครับผมและน้องคอดีละนะครับพร้อมทั้งเชฟมูนิดนะฮะคงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ